มาพี่น้องมา แกงคั่วขาหมูจ้ำๆ พี่น้อง สุกแล้ว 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 มากินกับบ่าวสิทธิ์มาพี่น้อง สุกแล้ว สุกแล้ว สุดหรอยเลยพี่น้อง หนังหาลาวพี่น้อง มาจ้ะ มาพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกๆ คน ทาง FC ใหม่ปีเก่าพี่น้องที่ให้เกียรติรับชมคลิปบ่าวสิทธิ์ตลอดเลยมาพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวสิทธิ์กันพี่น้องนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆ ไปพี่น้อง มาพี่น้อง มากินข้าวบ่าวสิทธิ์ สุดเลยเนาะ ร้อน อร่อยเลยพี่น้อง แกงคั่วมา โดนพี่น้อง ลงหลังไม่ได้ปั๊บผม จัดเลยพี่น้อง